สิบคำสอนตรงๆง่ายๆ ของหลวงพ่อคูณ ผู้มีบุญจะไม่เลื่อนผ่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ รวบรวมสิบโอวาทธรรม หรือคำสอนของพระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา เนื้อหาบางส่วนจากหนังสือ อาจาริยานุสรณ์พระเทพวิทยาคม จัดทำโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เผยแพร่โอวาทธรรม คำสอนของหลวงพ่อคูณที่จะคงอยู่ในใจตลอดไป หลวงพ่อเทศนาเป็นคำพูดตรงๆ แทรกธรรมง่ายๆ ที่ประชาชนทั่วไปฟังแล้ว เข้าใจได้ ในที่นี้ไม่สามารถสาธยายได้หมด จึงขอยกตัวอย่างมาเพียงบางส่วนเท่านั้น หนึ่ง ก่อนสอนคนอื่น ต้องสอนตัวเองก่อน มันต้องสอนตัวเองก่อน จะแนะนำอะไรเขาตัวเองทำให้เขาดูก่อนเป็นตัวอย่าง เช่น สอนให้เขาบริจาคทาน ตัวเองต้องบริจาคเสียก่อน จึงจะถูก ใครมันจะไปเชื่อ เชื่อไม่ได้ ต้องทำให้เขาดูก่อน สอนตัวเองก่อน จึงค่อยไปสอนคนอื่น จะทำอะไรทุกอย่าง มันต้องทำให้เขาดูก่อน เขาจึงจะเชื่อ อย่างพระสงฆ์ อย่าดีแต่ไปสอนคนอื่นสอนตัวเองบ้างเถอะนา สอนคนอื่นอย่างน้ำไหลไฟดับ แต่ตัวเองไม่สอน บอกให้เขาบริจาคเท่านั้นเท่านี้ แต่ตัวเองไม่ทำให้เขาดูก่อน หรือจะเป็นครูอะไรก็ตาม เป็นครูนาฏศิลป์ก็ต้องรำเป็น เป็นครูอะไรอะไร ก็ต้องทำเป็นก่อนทั้งนั้น พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน สอนตัวเองได้แล้วท่านก็เอาชนะตัวเองได้แล้ว จึงได้เสด็จออกไปเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์และเวไนยสัตว์ สอง ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย หลวงพ่อมักจะให้ข้อคิดกับคนที่เอารถมาให้ท่านเจิมว่า การขับรถอย่างระมัดระวังไม่ประมาท สำคัญกว่าการเจิม อย่างโบราณท่านว่า วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือก็ชนกันตาย การขับรถ จะต้องดูทาง ถ้ามันคดโค้งจะต้องระมัดระวัง ถ้าประมาทเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างทำให้ดี อย่าได้ประมาท อย่าผัดผ่อน ถ้าประมาทแล้ว นึกได้ทีหลังจะเสียใจ สาม ละทำชั่วทำดี มีศีลธรรมประจำใจ ละทำชั่วทำดีมีศีลธรรมประจำใจ ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ท่านมักกล่าวอยู่เสมอว่า อยากให้บ้านเราเจริญนะ ไม่ยากหรอก ให้ตั้งอยู่ในองค์ปัญจทั้งห้า คือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ไม่ให้ขาด อย่าให้ด่างพร้อย เป็นมนุษย์สุดประเสริฐ หรือใครก็ตามแม้แต่พระ เราก็ต้องรักษาศีลห้า ถ้าไม่มีศีลห้าประจำใจ ไม่ว่าพระรูปใดรูปหนึ่ง ก็เป็นพระไม่ได้เหมือนกัน สี่ กูให้มึงรู้จักพอ ในวัดปฏิบัติของหลวงพ่อคูณหลายประการ ที่เป็นการสอนธรรมโดยอ้อม เช่น การรับเงินจากญาติโยมที่มาบริจาคให้ท่าน นำไปสร้างสาธารณกุศล ท่านจะหยิบเพียงใบเดียว และเป็นใบที่มีค่าน้อยที่สุด หลวงพ่อบอกว่า ที่ทำเช่นนี้ เพราะกูให้มึงรู้จักพอ เพราะผู้คนมีเงินมาด้วยความยากลำบาก หยิบทั้งหมดจะเป็นการเอาเปรียบหยาดเหงื่อแรงงานของญาติโยม เราต้องมีเมตตาแก่เพื่อนมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตาย เขาให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้ อย่าเอามากหลายหลานเอ้ย โลภของคนเรา ร้อยล้านพันล้าน ก็ไม่พอ ให้รู้จักว่าพอกันสักที พูดว่าพอกันสักที การรับบริจาคเพียงส่วนหนึ่งของกูนี่ เป็นการเตือนสติและสอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่าให้รู้จักพอ อย่าโลภมาก หรือให้ลดความโลภ ความอยากได้ของคนอื่น อย่าเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ห้า เราต้องให้เขาก่อน แล้วเขาก็จะให้เราทีหลัง ด้วยบารมีของหลวงพ่อคูณ เมื่อตั้งใจจะสร้างอะไรสิ่งนั้นย่อมสำเร็จ หรือจะมีผู้บริจาคสมทบอย่างมากมาย เคยมีผู้สอบถามเรื่องนี้ หลวงพ่อหัวเราะพร้อมบอกว่า เราต้องให้เขาก่อน แล้วเขาก็จะให้เราทีหลัง และเมื่อเราได้รับการบริจาคมาแล้ว เราควรที่จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ไม่ใช่หวังเก็บหวังรวยแต่อย่างเดียว มันไม่ใช่วิสัยของเพศสมณะ เมื่อเขาเห็นเรานำไปทำประโยชน์ เขาก็ยิ่งแต่จะมาช่วยเรา ถ้าเราไม่นำไปทำบุญให้เขาต่อ เขาจะได้บุญอะไร หก การด่าลูกเป็นอัปมงคล พูดกับลูกๆแต่สิ่งดีๆ มันจะเป็นมงคล หลวงพ่อคูณให้พรเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กูเองก็ขอให้เด็กไทยทุกคนจงประพฤติตัวให้เหมาะสม กับที่เราเป็นคนไทย พวกลูกๆหลานๆ ก็ขอให้ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเองเอาไว้ เมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ก็จะมีวิชาหากินกับเขา อย่าได้เป็นเด็กเกเร ให้รู้จักรักพ่อแม่ เขาสั่งสอนบอกอะไรก็ให้เชื่อฟัง ทางพวกพ่อแม่ก็สั่งสอนให้ลูกๆ ถ้าจะเอ่ยคำสอนไหนก็อย่าไปพูดว่าลูกคนนี้ดื้อ ลูกคนนี้มึน ลูกคนนี้ซน ลูกคนนี้บอกยากสอนยาก เพราะมึงไปว่ามันมาแต่เล็กๆ มันเป็นอัปมงคล และจะส่งเสริมให้ลูกของมึงดื้อจริงๆ พวกมึงต้องพูดว่าเป็นคนดี บอกง่ายสอนง่าย ไม่เคยเกเร ให้พูดกับลูกๆแต่สิ่งดีๆ มันจะได้เป็นมงคล และมันก็จะได้จดจำเอาไว้ มึงทำตามกูบอกเด้อลูกหลานเอ้ย เจ็ด อย่าไปงมงายเอาเงินไปซื้อเลขหวย พวกมึงมาขอโชคขอพรกูก็ให้พรและเคาะหัว แต่เรื่องเลขเด็ดไม่มีใครให้ดอก อย่าไปงมงายเอาเงินไปซื้อเลขซื้อหวยกันเลย เก็บเงินไว้ซื้อกับข้าวดีกว่า กรณีข่าวเลขเด็ดอายุหลวงพ่อคูณที่เคยสร้างความสนใจให้กับนักเสี่ยงโชคทั่วประเทศ ทำให้ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์หลวงพ่อตลอดวัน แต่หลวงพ่อไม่ว่าง เพราะรับแขกไม่ขาดสายจนไม่ได้พักผ่อน หลวงพ่อคูณจึงได้พูดเตือนสติไปถึงนักเสี่ยงโชคสั้นๆ ว่ากูไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้น ไม่อยากให้ลูกหลานมันงมงายเกินเหตุ ใครจะโชคดีแล้วแต่โชควาสนา แปด พ่อแม่ที่อยู่บ้านต้องทำบุญทุกวัน คือต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณ อย่ามัวแต่รอไปทำบุญร้อยวัด ซึ่งจะได้บุญน้อยกว่า หลวงพ่อคูณแนะนำสั่งสอนให้รู้จักบุญคุณ และตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ พ่อแม่ครูอาจารย์ แผ่นดินหรือประเทศชาติอันที่กำเนิด เป็นที่อยู่อาศัย และพระเจ้าแผ่นดินที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ หลวงพ่อบอกว่าผู้เป็นลูกต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เก้า ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้ หลวงพ่อคูณเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการบริจาคทาน หรือการเสียสละเพื่อให้พุทธศาสนิกชนปฏิบัติตาม ท่านได้ดำเนินชีวิตบำเพ็ญทานบารมี อย่างจริงจังมาโดยตลอดตามแนวของพระมหาเวสสันดร สิบ อย่าลอดคันนาก็แล้วกัน ญาติโยมถามหลวงพ่อคูณว่า เมื่อให้วัตถุมงคลหรือฝังตะกรุดผู้ใดแล้ว หลวงพ่อได้ตั้งกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติหรือต้องกรรมของอย่างไร ซึ่งก็หมายถึงข้อห้ามที่จะทำมิได้ ในขณะที่มีวัตถุมงคลอยู่ในครอบครอง เพราะเชื่อว่าของขลังเหล่านั้นจะเสื่อม และไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป ท่านตอบแบบติดตลกว่า กูไม่ได้ตั้งกฎอะไรดอก ลอดอะไรก็ได้ แต่อย่าลอดหัวคันนาก็แล้วกัน ที่หลวงพ่อคูณพูดเช่นนี้ มีความหมายว่าผู้ที่มีวัตถุมงคลนั้นจะลอดอะไรก็ได้ วัตถุมงคลนั้นไม่เสื่อม ยังทรงพุทธานุภาพและเป็นสิริมงคลเสมอ ตราบเท่าที่ผู้นั้นประพฤติตนเป็นคนดี มีศีลธรรม ไม่ประพฤติชั่วออกนอกลู่นอกทาง เหมือนการลอดคันนา ที่ไม่มีผู้ใดกระทำ เพราะคันนามีไว้สำหรับเดิน ไม่ใช่ลอด ผู้ที่มีวัตถุมงคลและปฏิบัติตาม จึงเกิดสิริมงคลกับชีวิตตลอดไป
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกด แชนแนล นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกดเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ